สวัสดีครับท่านนายก ผมสินชัยนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม เราเป็นหนึ่งในสถาบันภายใต้สภาอุตสาหกรรมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการนำบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วไปเป็นวัตถุดิบครับ ตามนโยบายของภาครัฐ และกระแสของสังคมที่พูดเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรารณรงค์ให้มีการคัดแยกบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วเนี่ยนำกลับไปเป็นวัตถุดิบนะครับ อย่างขวด PET เนี่ยสามารถกลับไปเป็นเสื้อ ในการใส่วิ่งใส่ในชีวิตประจำวันได้ หรือแม้แต่การไปทำเนคไทนะครับ นี่คือกระบวนการที่เราเรียกว่า circular economy นะครับ แล้วเราก็บูรณาการครับในเรื่องของ Green Office ในชั้น 7 เนี่ยเราจะ present เรื่องของการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราเองนะครับ สามารถคัดแยกขยะ ขยะอันตราย ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป โดยเฉพาะปัญหาขยะในปัจจุบัน เราเจอว่าขยะเศษอาหารเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญ ถ้าเกิดเราจัดการได้เนี่ยขยะเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยและไม่เป็นภาระทำให้ขยะที่รีไซเคิลเนี่ยนำกลับไปเป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตได้ ซึ่งในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะฝากปุ๋ยไปให้ท่านนายกด้วยนะครับ เศษอาหารทั้งหมดเนี่ยพอใส่ในนี้ ใน 24 ชั่วโมงขยะจะถูกเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยทันทีเลยนะครับ ก็สามารถเอาปุ๋ยเนี่ยครับไปใส่ต้นไม้ปลูกต้นไม้ได้ พนักงานทุกคนในนี้ก็จะย่อยเศษอาหารของตัวเอง เพื่อแปลงเป็นปุ๋ย แล้วก็บรรจุภัณฑ์เหล่านั้นก็จะกลายเป็นวัตถุดิบครับ ขอบคุณมากครับ